กิ่งกันเลยนะคะ
ค่ะเพื่อนๆคะเราก็เอาหาหิน
เราจะเอากิ่งไหนใบนี้เราก็สามารถไปปักชำได้เพิ่มเลยนะคะ
ปิดหน้าดินให้เรียบร้อยแบบนี้นะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะเพื่อนๆคะวันนี้จูนจะพาเพื่อนๆมาขยายกุหลาบหินกันเลยนะคะหินเราขยายด้วยการเอาใบเขานะคะเด็ดใบของเขาไปปักชำไว้ในดินนะคะกระถางนี้ถ้าเพื่อนๆจำได้เขาเริ่มโตแล้วนะคะใบที่เราปักชำไว้ตอนนี้แตกแล้วค่ะแตกมา สองสาม ต้นแล้วนะคะเราปักชำไว้สองใบนะคะนี่ค่ะต้นนี้ก็แตกแล้วนะคะ แล้วก็ต้นที่เราปักชำไว้ต้นแรกนะคะที่เราย้ายเขาลงในกระถางก็คือต้นนี้นะคะ ต้นนี้ค่ะที่เราย้ายเขาลงกระถางตอนนี้เขาก็โตโต โตแล้วก็สวยสมบูรณ์เลยแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยววันนี้จูนจะพาเพื่อนๆมาขยายด้วยวิธีการตัดกิ่งนะคะ ที่เราขยายไว้สองกระถางนี้นะคะที่สองกระถางนี้เราขยายแบบปักชำใบนะคะอันนี้แบบปักชำใบเพราะฉะนั้นกุหลาบหินนะคะเราสามารถขยายได้อีกสองวิธีค่ะอีกวิธีหนึ่งก็คือการการเอาเมล็ดของเขาเมล็ดของเขาที่แก่แล้วก็แตกยอดแบบนี้นะคะเราก็สามารถเอาไปปักชำได้เลยค่ะก็จะเกิดได้เร็วขึ้นนะคะแล้วเราก็จะตัดกิ่งตัดกิ่งที่ต้นเขานะคะไปปักชำได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เพื่อนๆคะเดี๋ยวเราจะทำการ ตัดกิ่งที่เขาแตกจากเมล็ดนะคะที่อยู่ปลายยอดปลายยอดช่อดอกของเขานะคะนี่ค่ะดอกของเขาที่แก่แล้วเขาก็จะเป็นแตกแตกแตกกิ่งออกมาแบบนี้นะคะเราสามารถตัดกิ่งตรงนี้ไปปักชำได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะตัดกิ่งนี้ไปปักชำกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เราก็จะตัดกิ่งนะคะ ตัดกิ่งของเขาโดยประมาณแบบนี้นะคะ ตัดให้มีกิ่งตรงนี้นิดหน่อยนะคะนี่นะคะ ตัดแบบนี้ค่ะ แล้วก็กิ่งนี้นะคะถ้าเราไม่ตัดเดี๋ยวเขาก็ โตขึ้นมานะคะแล้วเขาจะได้มีพื้นที่นะคะอยู่ในกระถางใหม่ให้เราเราก็จะมีกุหลาบหินอีกหลากหลายกระถางเลยละค่ะ เราก็ตัดเลยนะคะ อันนี้เราก็ตัดเลยค่ะ อันนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสองกิ่งอันนี้เขาเกิดจากเมล็ดที่แก่ที่ปลายใบของเขานะคะเดี๋ยวตรงนี้เขาก็จะแตกนะคะอันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะเพราะเขายังเล็กอยู่นะคะเพื่อนๆคะเมื่อเราได้มาแล้วนะคะเราก็เตรียมดินไว้สามกระถางนะคะกระถางหนึ่งเดี๋ยวเราจะปักชำเป็นแบบเป็นแบบกิ่งนะคะเดี๋ยวเราจะตัดกิ่งปักชำแต่กระถางสีฟ้าสองใบนี้นะคะเราจะปักชำที่เขาแตกหน่อออกมาจากเมล็ดที่ปลายช่อของเขานะคะเดี๋ยวเราไปปักชำลักษณะที่แตกออกมาจากปลายช่อของเขากันเลยค่ะ ค่ะเราตัดกิ่งมาแล้วนะคะเราก็เอากิ่งเขามาขยายไว้ในกระถางเลยนะคะเพื่อให้เขาเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะคะถ้าเขาอยู่ที่ต้นอย่างเดียวนะคะการแย่งอาหารก็จะเยอะขึ้นดังนั้นเราก็เลยมาแยกลงกระถางแบบนี้ไว้ก่อนเลยนะคะนี่ค่ะเอายอดที่เราตัดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะมาปักชำแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ากุหลาบหินนะคะเขาขยายง่ายมากนะคะ แล้วก็โตง่ายเลยค่ะนี่ค่ะ มาปักชำไว้แบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ได้แล้วค่ะหนึ่งกระถางนะคะ แล้วเราก็หาหินก้อนเล็กๆในสวนของเรานะคะ มาปิดหน้าดินไว้แบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ดินเขากระเซ็นออกนะคะ หินที่อยู่ในสวนเรานี่แหละค่ะ เราก็เก็บก้อนเล็กๆนะคะ มาแต่งหน้ากระถางเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะเราก็เอาหาหินปิดหน้าดินให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เพื่อกันดินกระเซ็นนะคะ พอฝนตกหรือว่าเรารดน้ำนะคะ ดินเขาก็จะไม่ได้กระเซ็นออกมานะคะ แล้วแล้วน้ำเขาก็จะไหลตามซอกหินนี้แหละค่ะนี่ค่ะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะหนึ่งกระถางนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาอีกหนึ่งกระถางที่เราเพาะไว้ เพาะไว้ในด้วยใบนะคะ อันนี้เราเพาะด้วยใบนะคะ เราก็จะเอามาใส่อีกกระถางหนึ่งนะคะ เพราะว่ากระถางนี้เขาจะเล็กไปแล้วนะคะ เพื่อนคะเราก็จะย้าย อันนี้ที่เราเพาะจากใบนะคะ ย้ายต้นเขาลงในกระถางใบนี้นะคะ ในกระถางใบนี้นะคะ แล้วก็ เอาช้อนแงะ เอาช้อนแงะต้นกล้าเลยนะคะ ต้นกล้าออกมาเลยนะคะ อันนี้ก็คือถ้าเราแยกสองกระถางก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาเตรียมดินเลยค่ะ แล้วก็เตรียมดินนะคะ ให้เขาอยู่ในกระถางใบนี้นะคะ ซึ่งดินของเราก็มีดินเราก็จะปรุงลักษณะนี้นะคะ มีเปลือกไข่ มี มูลไส้เดือนนะคะ เราก็จะปลูกไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเขาลงในกระถางเลยค่ะ เพื่อที่เขาจะได้ขยายได้เร็วขึ้นนะคะ เหมือนกับต้นที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ พอเราเอาเขาลงกระถาง มีพื้นที่ดิน มีพื้นที่ในกระถางมากขึ้นค่ะ เขาก็จะเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ เหมือนกับต้นนี้นะคะ เหมือนกับต้นนี้ ตอนตอนแรกต้นเล็กนิดเดียวนะคะ พอเราย้ายลงกระถางใหญ่ปุ๊บ ต้นเขาโตเร็วมากค่ะ ลำต้นเขาก็อวบแข็งแรงเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต้นนี้ก็จะโตขึ้นนะคะ เราก็เอาหินปะหน้าปิดหน้าดินให้เขาด้วยเช่นเคยค่ะ แล้วก็เอาหินมาปะหน้าดินให้เขาเลยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆค่ะ เราก็ใช้หินปะหน้า หน้าดินไว้นะคะ พอรดน้ำน้ำก็จะได้ไม่กระเซ็น ดินก็จะได้ไม่กระเซ็นออกนะคะ เราก็เอาหินในสวนเรานี่แหละค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ สองกระถาง เดี๋ยวกระถางนี้เราจะปักชำโดยการตัดกิ่งของเขานะคะ เราจะตัดกิ่งบางกิ่งของต้นนี้นะคะ มาปักชำในกระถางใบนี้ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ เราก็หากิ่งกันเลยนะคะ เราจะเอากิ่งไหน ใบนี้เราก็สามารถไปปักชำได้เพิ่มเลยนะคะ เราก็จะเอากิ่งล่างสุดนะคะ กิ่งล่างสุดตอนนี้เขาจะก็แตกขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็ตัดกิ่งข้างล่างเลยนะคะ ตัดกิ่งข้างล่างสุดนะคะ เราจะใช้กิ่งข้างล่างสุดก่อนนะคะ นี่ค่ะต้นเล็กๆขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปปักชำไว้ในกระถางเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะเมื่อเราได้มาแล้วนะคะ เราก็มาปักชำไว้อีกหนึ่งกระถางเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ตัดให้มุมตรงนี้เป็นมุมเฉลียงเล็กน้อยนะคะ มุมเฉลียงเล็กน้อยแบบนี้นะคะ เราก็ปักลงไปเลยค่ะ อันนี้ปักชำจากกิ่งนะคะ อันนี้จากปักชำจาก จากจากเม็ดนะคะ จากเม็ด อันนี้คือปักชำจากใบนะคะ อันนี้ปักชำจากใบ ต้นนี้ก็ปักชำจากใบนะคะ อันนี้จากเมล็ด อันนี้จากกิ่งนะคะ เราขยายได้หลายหลายหลายรูปแบบนะคะ เพื่อนๆคะ เราก็จะได้กุหลาบหินในการปักชำอยู่สาม สามวิธีนะคะ วิต้นนี้คือปักชำด้วยใบนะคะ เขาโตขนาดนี้ ต้นนี้ที่เราเพิ่งปักชำนะคะ อันนี้ปักชำจากเมล็ดที่เขาแตกยอดออกมานะคะ แตกยอดออกมา ต้นนี้ปักชำจากกิ่งที่เขาแตกออกมาจากลำต้นนะคะ ต้นนี้ปักชำจากใบนะคะ สองกระถางนี้ปักชำจากใบนะคะ สองกระถางนี้ปักชำจากใบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าต้นไหนจะสมบูรณ์แล้วก็ออกดอกได้เร็วกว่ากันนะคะ ปักชำด้วยดอกของเขาด้วยเมล็ด และปักชำด้วยกิ่ง แล้วก็ปักชำด้วยใบนะคะ เลี้ยงง่ายขยายง่ายนะคะ แล้วก็ดูแลง่ายเลยแหละค่ะ เพียงให้เขาเจอแดดแล้วก็มีน้ำเล็กน้อยนะคะ เขาก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะ กุหลาบหินนะคะ ต้นนี้นะคะ เราได้มาจากดินที่เขาเกิดมาจากดินที่ที่น่าน่าจะปนมานะคะ เมล็ดเขาน่าจะปนมา เราก็เลยเอาเขามาขยายไว้ ตอนนี้เราก็ได้อีกสี่ห้ากระถางเลยแล้วค่ะ ได้เขามาโดยบังเอิญนะคะ ตอนนี้เราก็ได้อีกสี่เป็นห้ากระถางแล้วนะคะ ค่ะ เพื่อนๆค่ะ กุหลาบหินเลี้ยงดูง่าย แล้วก็ปลูกง่ายนะคะ เพื่อนๆลองทำตามได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบกุหลาบหินไม้ที่มีความอดทนนะคะ แล้วก็ทนแดดได้ดีเลยนะคะ ต้นนี้อยู่กลางแจ้งเลยนะคะ ไม่ได้อยู่ในร่มลำไรนะคะ เขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีค่ะ แล้วก็ออกดอกให้เราได้ชื่นชมนะคะ ดอกเขาออกทีหนึ่งก็นานถึงสามเดือนเลยนะคะ ดอกเขาออกนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ